รัฐมนตรีครับ
ค่ะ
วันนี้มาสิงคโปร์
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็ได้ไปหลายอย่างนะคะหนึ่งก็คือว่าได้สานสัมพันธ์แน่นอน เพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เนี่ยให้เกียรติเรามาก แล้วก็เราพูดคุยกันถึงในเรื่องของความตั้งใจที่จะมีความร่วมมือกันในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีนะคะ
ตอนก่อนที่จะมาเนี่ยเขาพูดกันว่า มารอบนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับดีลข้าว100,000 ตันใช่ไหมครับ100,000 ตันเนี่ยเป็นยังไงครับท่านรัฐมนตรีเล่าให้ฟังหน่อยครับ
จริงๆแล้วจำนวนดูเหมือนจะไม่มากนะคะ100,000 ตัน แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นครั้งแรกที่สิงคโปร์กับไทยเซ็น G2G คือรัฐต่อรัฐด้วยกัน และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้เราไม่ได้เซ็นการขายข้าวแบบข้าวที่ซื้อมาขายไปปกติ แต่เราเซ็นในลักษณะของการทำให้ข้าวเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าความมั่นคงทางอาหารให้กับสิงคโปร์ ดังนั้นคนที่เซ็นสัญญากับเราเนี่ยค่ะไม่ใช่ว่า ตัวการค้ากระทรวงการค้าเซ็นกัน แต่เป็นกระทรวงการค้าของไทยเซ็นกับกระทรวงที่ดูแลเรื่องความยั่งยืนของสิงคโปร์ว่าเขาให้ความ สำคัญกับเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหารมากคือ food security ก็เป็นครั้งแรกที่เราทำแบบนี้